ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด 200 แอมป์นะครับ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่องไม้ยางพาราประสานนะครับเคลือบยูรีเทนเรียบร้อยครับ แล้วก็พร้อมหูหิ้วสแตนเลสลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น 200 แอมป์นะครับ ตัวนี้มีหน้าจอวัดโวลต์ครับผม แล้วก็มี Active Balance BMS ในตัวนะครับ ตัวนี้เป็น BMS ที่มี Active Balance ในตัวนะครับ เป็นขนาด 100 แอมป์นะครับ ตัวนี้ เหมาะใช้กับบ้านสวนนะครับสำหรับ พัดลมแล้วก็แสงสว่างชาร์จแบตมือถือนะครับ ตัวนี้เป็นชุดนอนนาชุดเล็กๆนะครับ ตัวนี้ชาร์จได้ถึง 60 ถึง 70 หรือ 80 แอมป์เลยก็ได้ครับสำหรับการชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดไซส์ 200 แอมป์นะครับท่านใช้ charger ประมาณ 60 แอมป์ครับ แล้วก็ใช้แผง 550 วัตต์ประมาณ 3 แผงครับผม ก็จะชาร์จได้ครับผม เต็มที่ครับผมสำหรับตัวแบตตัวนี้ไม่ต้อง ไปติดตั้งตัวเตรียมตัดก็ได้ครับผม ตัวนี้ ครับผม นี่ครับ เป็นแบบ BMS ธรรมดานะครับ ตัวนี้ไม่ยุ่งยากสำหรับคนที่ คิดว่าไม่อยากจะใช้ Smart BMS นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นี่ครับก็มี ตัวเบอร์โทร แล้วก็ nameplate สติกเกอร์ของทางร้านครับ บอกระบุขนาดสเปคของแบตเตอรี่นะครับนี่ครับตัวนี้ ไซส์ความสูง 35 นะครับนี่ครับ ส่วนความกว้าง 19 เซนนะครับนี่ครับ ความกว้าง 19 เซนครับผม น้ำหนักอยู่ประมาณเกือบ 20 โลครับ ประมาณนี้ครับ เป็นไซส์ 200 แอมป์นะครับ ตัวนี้รับประกันให้ 2 ปีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครที่สนใจก็ สามารถจับจองสั่งซื้อได้เลยนะครับ สามารถจัดส่งได้เลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาแบตลิเธียม 12 โวลต์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นไซส์ 200 แอมป์นะครับ รับประกันให้ 2 ปีนะครับ ตัวนี้ครับผม เป็นแบตที่สวยมาก เป็นแบตมือ 2 นะครับ แต่รับประกันให้ 2 ปี สวยมาก แบตตัวนี้ไม่มีบวมครับผม รับประกันให้เต็มที่ครับ 2 ปีครับ รับประกันเหมือนแบตมือหนึ่งเลยครับ ตัวนี้คัดเกรดมาแล้วครับผม บางท่านอาจจะเคยเห็นเยอะแยะนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ผมเคย <laughs> เอามาลองดูแล้วครับ สั่งมาลองดูแล้วมันมีแต่บวมครับ เป็นล็อตนี้ครับที่ผมหามา เป็นแบตที่ไม่บวม แล้วก็สภาพดี แล้วก็ใช้อุปกรณ์วัดค่าแล้วเช็คดูแล้วก็คือแบตประสิทธิภาพดีมาก ค่าความต้านทานสวยมากครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใช้สำหรับพัดลมแสงสว่างชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ระบบ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ นะครับ หรือจะเป็นตู้เย็น DC ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นตู้เย็น DC 12 โวลต์แค่แบตลูกนี้ลูกเดียวก็เอาอยู่นะครับ นี่ครับ 200 แอมป์ 12 โวลต์ครับผมกำลัง ไซส์กระทัดรัดครับพอดีครับ จะหิ้วขึ้นรถแคมปิ้งก็ได้นะครับ ไซส์นี้สวยมากเดี๋ยวเอาตลับเมตรวัดให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ครับ ไซส์นี่ครับความยาวนะครับนี่ 32 เซนครับ อันนี้ 19 19อ๋อ21 จุด 21 ครึ่งนะครับ ส่วนความสูงนี่ 35นี่ครับ ความสูง 35 ไซส์ประมาณนี้ครับ มีหูหิ้วสแตนเลสยกขึ้นยกลง น้ำหนักก็ไม่ถือว่าหนักมากครับผม สามารถหิ้วคนเดียวได้ครับผม ก็เดี๋ยวมีคิวประกอบ24 โวลต์ต่ออีกครับนี่ครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ครับในเรื่องของสเปคที่ต้องการครับเราสามารถจัดทำให้ได้ทุกสเปคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ